แพทณปภาตอบกลับหยวนทันที หลังเผยพร้อมจีบแล้วนะ หยวนกวินรัตน์ยอมรับตรงๆว่าอยากดูแลสาวแพทณปภา และโอเคที่เป็นคุณแม่ลูกหนึ่ง ซึ่งล่าสุดแพทตอบกลับทันที หลังหยวนเผยพร้อมจีบแล้วนะ กลายเป็นอีกคู่ของวงการบันเทิงที่หลายคนต่างจับตามองถึงสถานะความสัมพันธ์ หลังหนุ่มหยวนกวินรัตน์เอ่ยปากชอบสาวแพทณปภากลางรายการดัง ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวได้เปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์เมื่อถามหนุ่มหยวนว่าคุยจริงจังขอดูแลแพทณปภาจริงหรือไม่ ซึ่งหยวนรับตรงๆว่าจริงครับพร้อมเล่าถึงเรื่องในรายการที่กลายเป็นกระแสดังว่าแพทยอมรับว่าปลื้มหยวน ซึ่งหยวนบอกว่าไม่รู้เลย พร้อมเล่าต่อว่าตนเคยสัมภาษณ์แพทตอนที่ยังไม่มีครอบครัว และดูแลคุณแม่อยู่ ซึ่งเราประทับใจและปลื้มมากที่เขาน่ารักดูแลครอบครัว ดูแลแม่เหมือนกัน เมื่อถามถึงสเปคหนุ่มหยวนเผยว่าน้องแพทก็ครบเครื่องแล้วนะครับ เมื่อถามว่าโอเคไหมกับคุณแม่ลูกหนึ่ง ซึ่งหยวนตอบชัดว่าโอเคครับ เพราะว่ามีคนพูดกับผมเยอะมากเรื่องนี้ และถ้าจะคบกันจริงๆ ขอบอกตรงนี้เลยว่ามันเป็นความเชื่อที่ทำอะไรหยวนไม่ได้เลย มันเป็นเรื่องธรรมดาที่ใช้ชีวิต และอาจจะมีผิดหวังเสียใจเพราะมีครอบครัวไป แต่ในความเป็นผู้ชาย เราต้องดูแลเขามากกว่า แทนที่จะเอาตรงนี้มาเป็นตำหนิครับ ขอขอบคุณภาพ ไอ จี ซุปเปอร์หยวน แพท underscore ณปภา ภาพแหล่งข้อมูลข่าว ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ